สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงละครพื้นบ้านละครจักรๆวงศ์ๆกับดิน Pacharapapon นะครับ คุณผู้ชมหลายคนที่ดูพระสุธนมโนรามาจนถึงตอนนี้เนี่ยอาจจะมีคำถามนะครับว่าทำไมพระสุธนไม่เก่ง ทำไมพระสุธนไม่เอาวิชาที่ตัวเองเรียนมาตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยไปเรียนมากับอาจารย์หลายสำนักเนี่ยทำไมไม่เอาออกมาใช้ ทำไมดูอ่อนแอจังเลย แล้วที่สำคัญนะครับ อาวุธที่ดูเหมือนจะน่าจะเป็นอาวุธที่มีความโดดเด่นของพระสุธนเองก็คือธนูเนี่ย คันศรกับธนูทองธนูทองที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดเนี่ยทำไมไม่เอาออกมาใช้ทำไมดูมันไม่มีบทบาทเลยแล้วเราเห็นอะไรคุณผู้ชมแล้วพระสุธนใช้อะไรเดี๋ยววันนี้จะมาคุยกันนะครับคุณผู้ชมติดตามไปจนจบคลิปนะอย่าพลาดว่าตกลงเราเห็นอะไรเพราะดินกลับไปดูย้อนมาจนถึงวันนี้ก็ไม่แปลกใจนะครับไม่แปลกใจว่าทำไมคุณผู้ชมหลายคนจึงมีคำถามแบบนั้นอันนี้เนี่ยดินไปเห็นมาจากการแสดงความคิดเห็นเยอะแล้วก็บางคนสอบถามเข้ามาด้วย ว่าทำไมพระสุธนดูดูไม่เก่งเลยอะ ทั้งที่เขาเรียนมาเยอะมาก อืม ปล่อยพลังก็ เคยเห็นไหมคุณผู้ชมเคยเห็นไหมครับปล่อยพลังแบบตู้มเลยนะ อ่าแต่ว่าก่อนที่จะออกเดินป่าเนี่ยเขาเรียนแล้วเขาปล่อยพลังได้นะย้อนกลับไปคุณผู้ชมตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยคือด้วยความที่ละครปูทางมาแบบนั้นจึงไม่แปลกใจที่คุณผู้ชมหลายคนจะสอบถามหรือแสดงความคิดเห็นว่าพระสุธนพลังไปไหนหมดเอาตอนเด็กนะครับถ้ายังจำกันได้ตอนเด็กเลยนะก็เริ่มเรียนกับอาจารย์ สามารถที่จะปล่อยพลังได้ปูมอย่างเงี้ย ปล่อยพลังปูมระเบิดเลยนะ อ่าวิ่งเร็วก็ได้วิ่งแบบปุ๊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 บอย่างเงี้ย อาวุธก็เรียนมานะตั้งแต่เด็กเลยนะแล้วก็ด้านวิชาการก็เรียน เรียนตั้งแต่เด็กยันโตขึ้นมาตอนโตขึ้นมาเราก็เริ่มเห็นนะครับก็จะมีการใช้ดาบสายฟ้าเนี่ย ฟาดปุ้มดาบสายฟ้านะ ธนูก็ใช้คุณผู้ชมยิงอ่ะ เป็นธนูแบบ อ่าคันศรธรรมดาธนูไม่ใช่ธนูทองเลยนะก็ยิงแบบตุ้มต้ามได้และธนูนี้เราก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน ในตอนหลังในตอนหลัง อ่าแล้วก็มีเรียนพวกวิชาการอีกเพราะฉะนั้นพระสุธนเนี่ย เรียนเยอะแบบเยอะมากๆเลย เอ้าหายไปไหนเอาวิชาพวกนี้ ยังไม่จบคุณผู้ชมอันนี้คือแค่ช่วงต้นนะแค่ช่วงต้น อ่ะโตมาคุณผู้ชมไอ้เจ้าอะไรนะ ธนูทองเนี่ยเทพนารายณ์ก็มาบอกบอกว่าเนี่ย มันจะสมบูรณ์คือต้องมีคันศรแล้วสิ่งนี้จะนำพาไปหาเนื้อคู่ที่ผูกพันกันมาหลายภพหลายชาติแต่ว่ายังไม่บอกจนกระทั่งอันนี้ก็เป็นที่มาของเรื่องราวอีก ขอเสด็จพ่อเสด็จแม่ไปเรียนถ้ายังจำกันได้ขอออกไปเรียนเสด็จแม่ตอนนั้นก็บ่นๆว่าเออคือยังไม่พออีกเหรออ่ะแต่มันก็ ถ้าเกิดไม่ออกมาเรียนก็ไม่เจอพรานบุญไง อ่าแล้วก็ที่สำคัญเลยมาเจอกับท่านตาฤาษีกัสสปะผมแดงยังจำกันได้หรือเปล่าท่านตาเนี่ยก็มีส่วนในการสอนเยอะมากๆเลยนะคุณผู้ชม สอนเยอะมากหนึ่งในนั้นที่ถือว่าเป็นวิชาคือคือพระสุธนเราเห็นว่ามีแบบชาร์จพลังมีปล่อยพลังได้จริงๆปล่อยพลังได้ก่อนหน้านี้ด้วยตุ้มอ่ะปล่อยใส่น้ำอ่ะ เนี่ยเนี่ยภาพเนี่ย แต่ท่านตาฤาษีกัสสปะเนี่ยเน้นย้ำพิเศษเนี่ยจะเป็นเรื่องของธนูศาสตร์ชื่อวิชานี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าเรากำลังตอกย้ำว่าอาวุธวิเศษของพระสุธนก็น่าจะเป็นธนูใช่ไหมครับ ธนูศาสตร์เลยท่านตาฤาษีพูดนะวิชานี้เนี่ยแล้วตอนนั้นธนูคันศรกับธนูที่เราเห็นเนี่ยก็ยังไม่ใช่ ธนูทองหรือว่าคันศรที่ได้ใหม่มาเนี่ยนะครับคือธนูอันนั้นน่ะสามารถที่จะยิงแบบตุ้มระเบิดเลยอะ แล้วก็ยิงขึ้นฟ้าแล้วมันก็บอมลงมาตุ้ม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 แบบเนี้ยอันนี้หายไปไหนอะเราไม่ได้เห็นเลย เรียนประมาณสองปีเลยนะ จนจบท่านตาบอกว่าเนี่ย คันศรเนี่ยอยู่บนเทือกเขาคีรีศรีต้องขึ้นไปเอามานะเอามาใช้กับธนูทองที่ติดตัวที่พระสุธนมีอยู่แล้วอ่ะ อ่ะก็เดินทางโอ้ยากลำบากมากยากลำบากกว่าจะได้มานะครับสุดท้ายก็ได้มา อ่ะก็เป็นไปอย่างที่เทพนารายณ์บอกตอนนั้นภาพที่ดินคิดเนี่ยคือมันอันนี้ภาพที่ดินมีนะคุณผู้ชมมีภาพยังไงมาบอกหน่อยใต้คลิปคุณผู้ชมชอบละครพื้นบ้านกด subscribe นะครับที่ช่อง Pacharapapon กดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดนะครับแล้วก็ที่ Facebook Instagram ก็มาพูดคุยกันได้เหมือนเดิมนะสามช่องทาง คุณผู้ชมมีภาพยังไงตอนที่เรารู้จักคันศรและธนูทองก็สำหรับดินเนี่ยนะครับก็คิดว่าเออมันจะน่าจะประมาณว่ามีภาพพระสุธนยิงไปหรือเปล่า แล้วก็ศรก็จะแบบเออหรือว่าเขาจะจับอะไรนะธนู อะไรเงี้ยคือคือคิดภาพไว้แบบนั้นหรือว่าสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่ทำให้เขาชนะศัตรูหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งก็คิดว่าประมาณนั้นแต่ว่าสุดท้ายแล้วณวันนี้ก็ยังไม่เห็นภาพนั้นเลยนะครับแต่ว่าภาพที่เราเห็นคืออะไรคุณผู้ชม ธนูไม่ได้ถูกนำมาใช้ตอนแรกที่เราเห็นได้ได้นำมาใช้จริงๆอ่ะคือตอนที่ให้ไปหาพรานบุญอันนั้นคือตอนนั้นดินวาวมากที่พระสุธนเนี่ยนำสองอย่างเนี้ยมาใช้เออมันถึงเวลาต้องใช้แล้วนะเขายิงขึ้นไป โหมันมันไม่รู้เนี่ยในภาพเนี้ยรู้สึกว่าเออมันสวยมันอลังการมากเลยอะ แล้วธนูก็พุ่งไป ตอนแรกคิดว่าจะไปยังไงวะ เออจะจะแบบวาร์ปไปเลยไม่เอาก็พุ่งไปนี่ก็เดินตาม สุดท้ายธนูก็ไปปักตก นะเราก็เจออันนั้นน่ะคือคือคือเราเห็นภาพแบบนั้นแล้วเราคิดว่าอ๋อภาพแบบนั้นมันอาจจะเกิดขึ้นกับเมรีไหมหรือว่ามันจะยิงไปโดนหรือยังไงอะไรนะก็คิดไป แต่หลังจากนั้นก็ไม่ได้เห็นเลยแต่อาวุธที่ถูกนำมาใช้ น่าจะบ่อยเหมือนกันนั่นก็คือดาบสายฟ้าคุณผู้ชมตอนที่พระสุธนไป ออกรบก็จะเห็นว่าเนี่ยดูดีๆนะ ไม่ได้ใช้ธนูนะใช้ดาบเนี่ย ดาบสายฟ้า อืมกลับกลายเป็นดาบสายฟ้าซะงั้นอ่ะก็ไม่แปลกใจที่คุณผู้ชมหลายคนถามธนูไปไหนอ่ะแต่เดี๋ยวจะบอกว่า มันแปลกมากเหรอเดี๋ยวจะบอกนะในความคิดเห็นของดินนะครับตอนที่ไปสู้กับกลับมาที่บ้านเมืองแล้วเนี่ยเราไปสู้กับเจ้าอสูรไฟหกมือหรือเปล่า ก็ใช้ดาบนะ ก็ใช้ดาบสายฟ้านี้ในการสู้ อืม ธนูอยู่ไหนอ่ะอ่ะธนูถูกใช้ตอนตามหาพรานบุญนะครับ มาใช้อีกทีหนึ่งก็คือตอนที่อ่ะ รู้ว่ามโนราไม่อยู่แล้วก็ไปหยิบคันศรกับธนูมาแล้วก็ย่อให้มันเล็กลงนะครับแล้วก็เดินทางไปอ่าไปใช้อีกทีตอนที่ อ๋อยิงพญาครุฑ อันนั้นน่ะ ยิง พญาครุฑ เสร็จมโนรา ล่วงลงมา แต่ว่า เราก็ยังคือเรารู้สึกว่ามันน่าจะพิเศษกว่านี้หรือเปล่าพญาครุฑก็ ก็เหมือนแบบเจ็บๆแล้วดึงออกอ่ะก็ไม่ได้เป็นอะไร แล้วก็มาใช้อีกทีนึงคือเอาธนูทองอ่ะปักแทงบ้าแทงพญาครุฑปะปึกตอนที่ที่กำลังข้ามแม่น้ำอ่ะแล้วแล้วพระสุธนก็หล่นไปอ่ะ ก็นั่นอ่ะเราเราจะได้เห็นประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ พลังหรืออื่นๆเราแทบจะไม่เห็นเลยมันก็เลยเนี่ยเป็นคำถามไง ทีนี้ถ้าเราย้อนกลับไปจริงๆคุณผู้ชมครับถ้าถ้าเกิดเรายึดตามที่เทพนารายณ์บอกว่าคันศรกับธนูทองเนี่ยจะจะนำพาไปหา เนื้อคู่ที่ผูกพันกันมาก็เป็นไปได้หรือเปล่าว่าโอเคเขา เขาก็เล่าว่าไอ้คันศรเนี่ยมันจะธนูทองเนี่ยจะเอาไปเกี่ยวกับมโนราอย่างเดียวก็ต้องดูว่าเดี๋ยวเขาจะใช้ยังไงเกี่ยวกับความรักตรงนี้ อืมอ๋ออีกอันนึงที่ได้เห็นคุณผู้ชมก็คือตอนที่หล่นลงไปในเหวอะที่ว่าลบหลอกให้กระโดดลงไปอะแล้วธนูทองก็เปลี่ยนเป็นเชือกแล้วก็ล้างไว้ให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 ้หล่นลงมาแล้วก็เนี่ยคล้องแล้วก็ปึ๊กไม่เป็นไร แล้วก็ตอนที่ขึ้นไปนะครับพระสุธนก็ใช้ คันศรกับธนูทองนี่แหละอ่ะก็จะประมาณนี้เลยเท่าที่เราได้เห็นกัน นะครับแต่ว่าที่คุณผู้ชมท้วงติงอ่ะจะเป็นเรื่องของการต่อสู้มากกว่าใช่ไหมรู้สึกเหมือนกันใช่ไหมว่าต่อสู้ปล่อยพลังตุ้มตามแทบไม่ค่อยเห็น อืมมีบ้างแต่ว่าไม่หรือหรือมีหรือเปล่านะคุณผู้ชมมาแสดงความคิดเห็นหน่อยนะ แต่ภาพชัดๆที่เราจะเห็นว่าเขาน่าจะเก่งกว่านี้ไหม ไม่เห็นคือมันไม่สมกับที่เขาเรียนมา เรียนมาเออตลอดแต่แบบเด็กยันโตอ่ะ ไม่เห็นไงนี่จึงเป็น คำถามที่คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นแล้วก็ตั้งคำถามเข้ามาเยอะจริงๆนะครับนะก็เป็นไปอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรอดูว่าสุดท้ายแล้วจะยังไง คือถ้าเกิด เรามองไปที่มุมของธนูกับ คันศรที่จะใช้เรื่องของความรักโอเคเดี๋ยวต้องรอดูต่อไปแต่คำถามก็เกิดคือ พลังล่ะตุ้มตามหายตัวเคยหายอยู่นะ เคยหายอยู่เคยหายตัวอยู่แต่ว่าไอตอนที่ออกมานอกเมืองแล้วเนี่ย หรือว่าจริงๆเก่งอยู่แล้ว ไม่แน่ใจคุณผู้ชมลองมาแสดงความเห็นนะคิดว่าพระสุธนสมไหมกับที่เรียนมา ตลอดระยะเวลาน่าจะเป็น อู้น่าจะเป็นสิบปีอยู่นะ สมไหม และเดี๋ยวในสัปดาห์นี้นะครับเราก็จะได้เห็นการต่อสู้นะครับของพระสุธนแล้วก็ทหารจากนครไกรลาสรวมถึงศิลากินรีด้วยนะก็มาดูกันคืออันนี้อันนี้มองอีกมุมหนึ่งนะอาวุธอ่ะอันนี้ถ้าเกิดคนเล่นเกมอดินเคยเล่นเกม Maple Story คุณผู้ชมเคยเล่นไหม อา อาวุธที่ออก ช้าที่สุดอ่ะถึงออกพลังช้าสุดอ่ะจะเป็นธนูนะคือถ้าดาบมันฟาดฟันไปเลยไง อ่าระยะประชิดก็ได้ อ่าเวทมนต์โอ้อันนี้จะง่ายมากเลยตูมตามตูมตามเวลาเก็บเลเวลอะไรเงี้ยมันก็มันมันมันก็ไวแต่ธนูอ่ะช้าช้าที่สุดแล้วแต่ว่าข้อดีของธนูคือมันโจมตีในระยะไกลได้แต่ออกอาวุธช้าไงกว่าจะเติมลูกธนูเงี้ย อืมนี่เราก็คาดหวังไงว่าอ่ะธนูธนูทองมันจะเป็นอะไรพิเศษอย่างนั้นไหมเออแต่มันก็ไม่เห็นไงคือไอ้ธนูก่อนที่จะเป็นธนูทองมันยังดูตุ้มตามมากกว่าอีกอะ เออแต่ถ้าเกิดเอามาใช้ในด้านความรักนั่นก็อีกเรื่องนึงนะ ไม่ได้เอามาใช้ในด้านการต่อสู้อ่ะอีกเรื่องนึง แต่ถ้ามองแบบนี้ดิงก็เข้าใจว่าอ๋อไอ้ที่ใช้ดาบอาจจะเป็นเพราะว่ามันไวกว่าหรือเปล่าเรียกสายฟ้ามาพอธนูอ่ะกว่ามันจะออกอะไรอย่างเงี้ยมันมัน มันก็ช้ากว่าคือถ้าเป็นในเกมก็ช้านะแต่เมื่อสะสมเลเวล เลเวลนี้ไม่รู้เกี่ยวกันมั้ยพอสะสมเลเวลได้เยอะๆอ่ะธนูก็จะทรงพลังมาก นะโอ้แต่ตอนนั้นที่ดินเล่นเกมนึงก็โหเพื่อนเพื่อนที่เล่นอะไรนะ เวทมนต์กับดาบมันไปไกลแล้วอะแต่เราธนูหูกว่าต้องรอแบบเลเวลเยอะๆหรือเก็บแบบ ถึงจะปล่อยพลังได้เยอะอะก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็มันก็มีเหตุของมัน นะแต่ทีนี้ในกรณีของพระสุธนอย่างน้อยเลยเราก็คาดหวังใช่ไหมว่าอยากจะเห็นตุ้มต้ามหรืออะไรที่มันมากกว่านี้แต่คุณผู้ชมทั้งหมดทั้งมวลบทมาเป็นอย่างนั้นแล้วถ้าเกิดพระสุธนเก่งมากๆเนี่ย เอ่อ การมาของกินนอนหรืออะไรหลายๆอย่างก็ลองพิจารณากันดูครับเรามาแสดงความคิดเห็นคุยกันใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็ติดตามละครไปด้วยกันในสัปดาห์นี้คุณผู้ชมที่เข้ามาดูนะครับมาคุยกันได้เต็มที่มาแสดงความเห็นเต็มที่เลยนะคิดเห็นเหมือนกันเห็นต่างกันไม่เป็นไรเลยเพราะว่านี่เป็นพื้นที่ของทุกคนและเราก็สนับสนุนและติดตามละครไปด้วยกันนะครับสามช่องทางด้านล่างนี้เหมือนเดิมนะครับ YouTube กด Subscribe ไว้ได้เลยนะครับที่ Facebook Instagram ด้วยวันนี้ขอบคุณที่มาติดตามรับชมดินไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ